<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
วันนี้เราพาเพื่อนๆไปไหนไปกินมา hang out กันที่ Let's Hungry ค่ะ เป็นร้านที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะ อยู่ใกล้สถานี BTS โพธิ์นิมิตรค่ะ วันนี้เราสั่งเมนู recommend ของร้านนะคะ เป็นสเต็กเนื้อออสเตรเลียค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เชฟจะมาหั่นเนื้อเสิร์ฟที่โต๊ะเราแบบนี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเมนูอื่นๆค่ะ ต้มยำไข่ข้นหมูนุ่มนะคะ อันนี้เด็ดมากๆค่ะ สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางร้านยังมีเครื่องดื่มให้เลือกอีกมากมายเลยค่ะ จะเป็นแอลกอฮอล์หรือ no แอลกอฮอล์ก็มีมากมายเช่นกันนะคะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ ไม่วุ่นวายค่ะ ที่ร้านนี้นะคะ นอกจากจะมีดนตรีให้ฟัง เครื่องดื่มให้เลือกมากมายนะคะ ที่สำคัญที่ร้านนี้นะคะ อาหารอร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับใครจะมานั่งชิลทานอาหารฟังเพลงไปเพลินๆนะคะ ก็แนะนำร้านนี้เลยค่ะ หรือจะมา hang out กับเพื่อนๆนะคะ ต้องชอบมากแน่ๆเลยค่ะ
เธอให้ฉันอยู่บ้างไหม บอกความในใจ ให้ฉันรู้ทีนะเธอ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. สุขสันต์วันเกิดด้วยนะครับผม
สุขสันต์วันเกิดคุณตั๊กนะคะ
ขอให้ คุณลูกค้านะฮะมีความสุขมากๆนะฮะในวันเกิดนะฮะโอ้เฉียดวาเลนไทน์ไปวันเดียวนะฮะมีความสุขมากๆนะฮะร่ำรวยเงินทองด้วยนะครับผม Happy birthday to you.
วันเกิดนะคะขอบคุณค่ะ
ต่อเลย2 ท่านทะเบียนเลยนะครับผม
นี่เป็น นี่เอารูปอันนี้เอารูปเจ้าของวันเกิดคนเดียวขอบคุณค่ะ
นี่จุดพระกลัวรู้เวลาหรือเปล่าเลย
อ๋อ สุขสันต์วันเกิดค่ะ รับโอเคค่ะอันนี้คือเพื่อนถ่ายวิดีโออยู่นะคะ ใช่ค่ะไม่เป็นไรค่ะอ่ะโอเคอ่ะ อันนี้ยังถ่ายวิดีโออยู่นะคะ อันนี้ก็ยังถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ แล้วคนนี้ค่ะคนนี้เป็นคนถ่ายค่ะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากมานั่งชิลที่ร้าน Let's Hungry แบบพวกเรานะคะ เดินทางมาสะดวกมากๆเลยค่ะ ที่ BTS โพธิ์นิมิตรทางออก1นะคะ หรือใครจะมารถส่วนตัวก็สามารถจอดรถที่หน้าร้านได้เลยค่ะ แล้วคลิปหน้าเราจะพาไปชิลที่ไหนกันอีก อย่าลืมติดตามไปไหนไปกินด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ